พี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแลง สิล้มงัวเขียวสู่กินพี่น้อง งัวเขียว <laughs> โตบักใหญ่ สิเฮ็ดงัวเขียวหมกกระทะพี่น้อง นี่ล่ะงัวเขียว <laughs> บ่หมกหม้อเด้ หมกกระทะพี่น้อง เคยเฮ็ดกินแล้วมันแซ่บนะ โดนๆ กินเทื่อนึงมันก็สิเข้าท่าอยู่ตั๊ว ยายก็สิปอกเปียกงัวเขียวออก แล้วก็สิยำตอนน้อยๆ แล้วก็ต้มไว้ให้มันจืดๆ แล้วก็จั่งมาปรุงเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคอยชมตอนต่อไปนะจ๊ะ <laughs> ยำก่อนพี่น้อง บ้องก็เอาเด้ เสียดายมัน ฝานตอนน้อยๆ แลบๆ เอา ให้มันได้ มันจั่งเข้าเครื่องดีพี่น้อง ยายฝานก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งตอนปรุงเครื่องพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ